เจริบไปนี้เจริบไปนี้ อย่าไปเจริบไอ้ก้านเออ
ค่ะ อ๋อ ให้จะรับ
เอาเอาแค่ครึ่งหนึ่งพอ
อืม เพื่ออะไรคะทำไมคะ ถึงต้องตัดแค่ครึ่งหนึ่ง
เอา ลดการคายน้ำครับใบใหญ่ๆนี่ก็เจริบครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็เจริบครึ่งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคิม Smile เช่นเคยค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อจาก อี พี ที่แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านสวนของพี่ใหม่เยาวลักษณ์ฟาร์มค่ะ นอกจากจะเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาเลี้ยงวัวแล้วเลี้ยงหมูแล้วนะคะ ก็ยังเลี้ยงไก่ไข่ค่ะตอนนี้เราก็จะมาขุดเอาหน่อกล้วยมะลิอ่องเพื่อที่จะไปปลูกที่สวนกันก่อนค่ะ
หนูเอา เออ ตอนไปปลูกนะ
ค่ะ
เจริบไปนี้เจริบไปนี้ อย่าไปเจริบไอ้ก้านเออ
ค่ะ อ๋อ ให้จะรับ
เอาเอาแค่ครึ่งหนึ่งพอ
อืม เพื่ออะไรคะทำไมคะ ถึงต้องตัดแค่ครึ่งหนึ่ง
เอา ลดการคายน้ำครับ
ลดการคายน้ำ
ครับ
อืม เป็นเทคนิคของการปลูกกล้วย
ใช่ใบใหญ่ๆนี่ก็เจริบครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็เจริบครึ่งหนึ่ง นะ โอเคนะ
ค่ะ
แล้ว เอ่อเทคนิคข้อหนึ่งคือช่วงนี้มันเป็น มันเป็นใน ความชื้นมันเยอะ อย่าไปฝังลึก เอาแค่มันกลบโคนก็พอ
อืม เอาแค่กบโคลนพอ ไม่ต้องไปฝังเขาลึก
อ่า ไม่ต้องฝังลึกหรอก
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเน่าใช่ไหมคะ
ครับแล้วอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ย พอปลูกเสร็จ กลบดินเสร็จแล้วค่อยเอาปุ๋ยใส่ข้างบน อย่าไปใส่รองพื้น เน่าเลย
อืม
เอาจริงๆ โอเคครับผม
ป่ะ นี้ได้มาสี่หน่อนะคะ กล้วย มะลิอ่องค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปปลูกกัน
การทำการทำไอ้พวกของแบบนี้น่ะ หนึ่ง ถ้ามันเหลือให้แบ่งปัน
อืม
ข้อที่สองถ้า แบ่งปันเสร็จมันเหลืออีก เราก็ได้ขาย
ค่ะ ก็เป็นรายได้เสริมไปเนาะพี่ใหม่เนาะ
ครับผม
ขอบคุณพี่ใหม่มากๆเลยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เยาวลักษณ์ฟาร์มนะคะ สวนพี่ใหม่มีทุกอย่างเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย
ไปดูสวนใหญ่เลยครับ
ไปเดี๋ยวไปดูสวนใหญ่ต่อค่ะ
ค่ะและที่นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศที่สวนที่เราได้เดินผ่านมาเมื่อครู่ก็จะมีอ่าบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง แล้วก็อ่าเราก็อยากจะได้คำแนะนำจากพี่ใหม่นะคะเผื่ออ่าผู้ชมท่านไหนที่อยากจะเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาเลี้ยงแหนแดงว่าต้องทำยังไงกันบ้าง
เอ่ออันดับแรกก็คือต้องมีบ่อบ่อน้ำ
ค่ะ
เพื่อปล่อยน้ำ
อื
หล่อเลี้ยง
ม
แหนแดงนี่มันเหมาะกับพวกปลากินพืช
อืมพวกปลานิลเขาจะชอบใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
โอ้พี่ใหม่โยนอีกอุ้ยดูอ่ะดูอ่ะเอาเอาปลามาด้วยเอาปลามาด้วย
เอาไปวัดถ้าเอาไปแล้วก็รอด
โอ้ โอ้ยเอาออกเอาออกอุ้ยมีตัวใหญ่ด้วยอ่ะพี่ใหม่ อู้พี่ใหม่เยอะมากเลยอ่ะแหนแดงอ่ะ
นี่ เวลาเมียด่าอะไรมาก็มานั่งให้อาหารปลามีความสุข
อืม อะไรนะคะ ไม่ได้ยินเวลาอะไรนะคะ
เมียด่าเมียบ่นเมียอะไรก็เรามานั่งให้อาหารปลา
อ๋อ
แล้วก็ มันมีความสุขอย่างหนึ่ง
ค่ะ เวลาเวลาเมียบ่นเมียด่าก็มีความสุขนะคะ
คือ
มาอยู่กับปลาก็หายเครียดเนาะ
คือการทำเกษตรน่ะเขาไม่ได้คิดให้กำไรหรอก
ค่ะ
เขาคิดทำแล้วก็ให้มันมีความสุข
ค่ะ
ครับ มีมีมีคลิปหนึ่ง ที่เขาส่งไปเขาบอกว่าเขาเป็นโรคประจำตัว เสร็จแล้ว รู้ไหมมันเป็นไงต่อ
ค่ะ
เขาหายจากโรคนั้นเลย
อืม เพราะการทำเกษตร
ครับแค่สองปีเองเขาหายเลยเขาพอตรวจอีกรอบหนึ่ง
เชื่อได้ว่าการเกษตรนี้ก็ทำให้ จิตใจของคนเรา นั้นสงบ
สงบแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะออกซิเจนมัน มันต้องไปใช้
ออกซิเจนมันดี อ่า
อ่า
เราอยู่กับธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะการที่เราทำเกษตรเนี่ยคือเราจะอยู่กับธรรมชาติที่ดีตลอดทั้งวัน อยู่กับต้นไม้ใบหญ้าเนาะ
ใช่ คือ คือจิตใจคนน่ะ เวลามันเห็นเนี่ยเห็นมันดิ้นอย่างเงี้ยน่ะ
ใจมันก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมมีความสุขนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ยิ่งยิ่งต้นไม้เวลาปลูกออกดอกออกผล
ยิ่งมีความสุข
ยิ่งมีความสุขค่ะ
ครับ
อ่า แล้วแหนแดงนี่ เลี้ยงนานขนาดไหนคะกว่าจะโตหรือ
อุ้ย โทษนะ
ค่ะ
เอ่อ ตอนนี้ที่เอามาปล่อยนี่ประมาณ สองเดือน
อืม สองเดือนนี่เต็มนี่เลยใช่ไหมคะ
เต็มนี้เลยครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่ใหม่มากๆเลยนะคะ ที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงหอยกัน เลี้ยงแหนแดงนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจแหนแดงนะคะ ก็ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ที่สวนของพี่ใหม่เยาวลักษณ์ฟาร์มค่ะ เราก็จะมีที่อยู่ให้ไว้ในตามคลิปนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยค่ะ ในคลิปนี้คิม Smile ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ